สวัสดีครับพวกเราตัวแทนจาก SUDTING ACADEMIC ครับ
สวัสดีครับ เราตัวแทนจาก SUDTING ACADEMIC ครับ
ผมต่อนิธิพลแสงชัยราช หัวหน้าฝ่ายการศึกษาของ SUDTING ACADEMIC ครับ
ผมต้น Chaiyakorn Thongchanasin หัวหน้าฝ่าย IT และ Development ของ SUDTING ACADEMIC ครับ พวกเราสุดติ่งมีเป้าหมายที่จะยกระดับการศึกษาและต่อยอดความรู้ความสามารถของเด็กไทย พวกเราจึงสร้าง SUDTING ACADEMIC ขึ้นมา ซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์ที่รวบรวมองค์ความรู้ในด้านวิชาการ ทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และภาษาศาสตร์ โดยเราทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กไทย SUDTING ACADEMIC สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแพลตฟอร์มของเรา
เราเชื่อในการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่น เราคิดว่ามีผู้คนอีกมากมายที่มีความรู้ มีความสามารถ แต่อาจจะยังขาดประสบการณ์และโอกาสในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นนั้น เราจึงขอเสนอตัวเองมาเป็นสื่อกลางให้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นกับนักเรียน นักศึกษา หรือแม้กระทั่งผู้ที่สนใจ ได้มีการถ่ายทอด การถ่ายโอนความรู้ เพื่อประโยชน์ต่อบุคคลที่สนใจและต่อสังคมไทยต่อไป
ซึ่งการร่วมงานกับSUDTING ACADEMIC เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแค่คุณเนี่ยมีความเชื่อ มีความมุ่งมั่น ที่จะถ่ายทอดความรู้และความสามารถให้กับนักเรียนและนักศึกษาไทย ทางเรามีทีมงานที่จะคอยช่วย support ในทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การวางแผนคอร์สเรียน การถ่ายทำ การตัดต่อ จนกระทั่งการอัปโหลดวิดีโอลงบนแพลตฟอร์มของเราครับผม
ธุรกิจสุดติ่งของเรานะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนในด้านธุรกิจ โดยด้านแรกนะครับเราจะทำการเป็นธุรกิจด้านการศึกษา ซึ่งเราจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้เชี่ยวชาญ กับนักเรียนและนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจที่จะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของตนเอง ซึ่งเราจะเสนอการศึกษาที่มีความคิดสร้างสรรค์เข้าใจง่าย และแทรกแนวคิดต่างๆ ที่ไม่เพียงแต่มุ่งเน้นการศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่เราจะมุ่งเน้นที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สามารถประยุกต์ได้ในอนาคตและเปลี่ยนแปลงสังคมยุคใหม่ไปพร้อมๆกับเรานะครับ ส่วนในด้านที่2นะครับจะเป็นธุรกิจด้าน Cloud Computing ซึ่งเราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษา และเทคโนโลยีที่ support ด้านการจัดการระบบ network หรือการจัดการข้อมูลครับให้แก่กับบริษัทเอกชน ที่ต้องการจัดการข้อมูลแบบมีประสิทธิภาพ และก็ได้มาตรฐานสากลนะครับ
เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษา
เพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่
ที่จะเป็นกำลังของประเทศชาติ
เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้
เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้
เพื่อสร้างรากฐานของอนาคต
มาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้แนวใหม่กับSUDTING ACADEMIC ด้วยกันนะครับ